ก้อย อรัชพรและโกบอยคนสนิทของนิกกี้และเม้าท์ออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะหลังทราบข่าวว่าคุณพ่อของนิกกี้และเม้าท์ถูกหมายจับข้อหาพยายามฆ่าค่ะเรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ของเช้าวันนี้เลยก็ว่าได้ค่ะหลังจากที่ชุดปฏิบัติการพิเศษนำกำลังปิดล้อมบ้านของนายวรเชษฐ์จันทพันธ์ซึ่งเป็นคุณพ่อของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรและคุณเมาณชานั่นเองที่จังหวัดนนทบุรีค่ะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับพยายามฆ่าพรบอาวุธปืนหลังใช้อาวุธปืนลูกกรดยิงใส่คนขับรถบรรทุกโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและรถเกิดความเสียหายค่ะล่าสุดค่ะลูกชายทั้งสองคนยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับข่าวที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะมีเพียงแค่แฟนสาวอย่างสาวก้อยอรัชพรซึ่งเป็นแฟนของหนุ่มนิกกี้ค่ะได้ออกมาโพสต์รูปเดินคู่กันพร้อมส่งกำลังใจให้หนุ่มนิกกี้ผ่านอีโมจิกล้ามแขนนั่นเองค่ะซึ่งหนุ่มนิกกี้เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์โดยส่งอีโมจิรูปหัวใจค่ะล่าสุดค่ะอย่างที่รู้ข่าวกันว่าลูกชายทั้งคู่เนี่ยยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นค่ะแต่ว่าทางด้านของพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยได้กล่าวในรายการข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่าได้คุยกับโกบอยผู้จัดการของนิกกี้ค่ะทราบว่านิกกี้เนี่ยยังคงทำงานอยู่โดยนิกกี้เนี่ยเพิ่งจะรู้ข่าวพร้อมๆกับพวกเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจนกระทั่งคุณพ่อถูกจับนั่นเองค่ะทั้งนี้นิกกี้กับคุณพ่อเนี่ยแยกกันอยู่นานมากๆแล้วเป็น10 ปีแล้วค่ะเพราะคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยแยกทางกันได้มีโอกาสพูดคุยกันบ้างแต่เรื่องนี้เนี่ยเขาไม่ทราบโดยทางคุณพ่อเองก็ไปมีภรรยาใหม่และครอบครัวใหม่ไปแล้วนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะกลายเป็นข่าวใหญ่จริงๆของวันนี้ค่ะยังไงก็ต้องรอให้หนุ่มนิกกี้และหนุ่มเม้าท์ค่ะออกมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารอีกทีนึงและถ้ามีเรื่องมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ